สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ เจอกับใบเตยที่นี่ที่เดิมทุกวันกับสถานีแห่งการสแกนจิตสแกนใจของใคร <laughs> ของใครบางคนก็แล้วกันนะคะ วันนี้มาทำ Pick a Card แบบ random ซึ่งนานๆนานทีปีหนใบเตยจะทำทีนะคะ เคยทำครั้งหนึ่งตั้งแต่ช่วง 6 เดือนที่แล้วนะคะ เป็นคลิปช่วงแรกๆแรกๆที่ทำแล้วนะคะ มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็เลยมาเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็วันนี้ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ หากเรามีบุญสัมพันธ์กัน หากวันนี้มันเป็นข้อความสำหรับคุณนะคะ ก็ลองฟังดูแล้วก็ฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ใครที่เลื่อนมาเจอด้วยความบังเอิญนะคะ ยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามใบเตยด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยู่เป็นเพื่อนใบเตยทุกวันทุกคลิปใบเตยขอขอบพระคุณมากๆทุกๆการรับชมรับฟังนะ วันนี้มาเล่น Pick a Card แบบ random ในหัวข้อนี้นะคะ เร็วๆนี้เขาจะติดต่อมาหรือเปล่านะคะ เร็วๆนี้เขาจะติดต่อมาหาคุณหรือเปล่า แล้วเขามีอะไรที่อยากจะบอกคุณไหมนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ แต่เราจะมาดูกันเลยว่าเร็วๆนี้นะคะ คนที่เรามาถามถึงเนี่ยเขาจะติดต่อกลับมาหาเราหรือเปล่านะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเพื่อนๆ มันอาจจะแบบไม่ได้ตรงทุกคน มันตรงเฉพาะสำหรับบางคนเท่านั้นนะคะ คนที่คุณมาถามถึงนะคะ เขาเป็นใคร ไปดูซิว่าคนที่คุณมาถามถึงเป็นใคร ความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงนะคะ ก่อนที่จะไปดูว่าเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณไหมนะคะ วันนี้ใบเตยขอเปิดไพ่ไหลไปเรื่อยๆ เป็นคำถามที่ใบเตยคิดขึ้นมาแล้วก็เปิดเลยให้คุณฟังนะคะ ถ้าคุณรอการติดต่อสื่อสารจากใครสักคน หรือคุณต้องการรู้คำตอบว่าคนคนนั้นจะติดต่อกลับมาหาคุณหรือเปล่าหลังจากที่เขาเงียบหายไป ก็มาฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็หากคุณรู้สึกว่าอยู่ดีๆเขาเงียบไปแล้วไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะติดต่อกลับมา ก็อาจจะเป็นคลิปสำหรับคุณนะคะ หรือความสัมพันธ์ที่หายกันไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ไม่ได้พูดคุยกันเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็มาดูคลิปนี้ได้นะคะความสัมพันธ์ของคุณเป็นแบบไหนคะ แล้วเขาของคุณเป็นใครที่คุณมาเล่น Pick a Card มาเล่นคลิปนี้นะคะ โอ้ The Lover The Magician มันเงียบหายไปจริงๆนะคะ อยู่ดีๆโดนเทกลางอากาศอยู่ดีๆตัดจบไปเลยความสัมพันธ์ต่างแบบมันมาดีๆอ่ะก็รักกันดีอ่ะก็เข้าใจกันดีอ่ะอยู่ดีๆเงียบไปเลยหายไปเลยตัดจบไปเลยอยู่ดีๆก็บล็อกกันบางคนบล็อกกันติดต่อสื่อสารกันเลยแต่บางคนไม่ได้บล็อกนะแค่แบบหายไปจากการติดต่อสื่อสารนะคะอยู่ดีๆคือเงียบไปอ่ะคุณโดนเทกลางอากาศไม่ได้คุยทักไปก็ไม่ตอบนะคะถามคำตอบคำอะไรอย่างเงี้ยตัวคุณเองก็เลยขาดความมั่นใจว่าเฮ้ยสรุปว่าจะเอายังไงอยากจะคุยกับเราต่อไหมทั้งๆที่ก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้มีฉนวนไม่ได้มีเหตุอะไรมาเตือนว่าเฮ้ยความสัมพันธ์มันจะพังคลืนลงแบบนี้เหมือนต้นไม้ที่ฟ้าผ่าลงมาเห็นไหมฝูงกาแตกตื่น ผลไม้อะไรกระจัดกระจายคือมันรักกันดีๆอ่ะมันมาดีๆเข้าใจกันดีคุยกันได้ทุกเรื่องเข้าอกเข้าใจกันดีแต่อยู่ดีๆมันพังลงโดยที่แบบเราก็ยังไม่รู้เลยล่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์เฮ้ยเราทำผิดอะไรหรือว่าเขาต้องการอะไรหรือเขามีใครหรือเปล่าหรือเขาแบบมีอะไรที่ปกปิดเราไหมไอ้เราก็เครียดไอ้เราก็กังวลใจนะคะว่าสรุปว่าเราผิดอะไรเราไม่ดีตรงไหนหรือเรามีข้อเสียยังไงทำไมเขาถึงทำแบบนี้กับเรานะคะทำไมเขาถึงทำแบบนี้กับเรากัดกลุ่มกังวลใจค่อนข้างซีเรียสเลยล่ะนอนไม่หลับนะคะถ้าคิดถึงความสัมพันธ์นี้ทีไรตัวคุณเองจะมีความเครียดขึ้นมาในทันทีใบเตยก็ไม่รู้ว่าพวกคุณบล็อกกันหรือเปล่านะคะการติดต่อสื่อสารมันหยุดชะงักลงมันไม่ได้เป็นเหมือนเคยทั้งๆที่พวกคุณคุยกันได้ทุกเรื่องนะจริตตรงกันศีลเสมอกันแล้วคุยกันแบบถูกคอถูกใจ ทุกอย่างคือใช่หมดเลยอะ แล้วทุกอย่างใช่หมดเลยแล้วทีนี้อยู่ดีๆมันพังคลืนลงแล้วมันก็มีความกังวลใจมีความเครียดเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ไม่รู้ว่ามันจะไปต่อยังไงไอ้ตัวคุณเองอ่ะก็อาจจะไม่ได้คาดหวังว่าความสัมพันธ์มันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรอกแต่บางทีคุณอาจจะอยากรู้คำตอบว่าเฮ้ยสรุปว่าเธอต้องการอะไรยังไงมาอธิบายให้เราฟังก่อนอะไรแบบนี้นี่คือสิ่งที่คุณคิดในใจว่า อย่างน้อยก็มาบอกหน่อยก็มาเล่าหน่อยว่าทำไมอะไรยังไงเธอจะหายไปเงียบๆแบบนี้ไม่ได้มันไม่ใช่ ประมาณนี้บางทีเราส่งข้อความไปถามคำตอบคำหรือไม่ตอบเลยอ่านแต่ไม่ตอบก็มีบางคนนะคะบางคนก็เข้ามาส่องสตอรี่อยู่เนืองๆนะถ้าไม่ได้บล็อกกันนะส่องสตอรี่ส่อง IG ส่องเฟซอะไรอย่างเงี้ย ก็มาส่องก็มาดูบางทีก็ไม่ทำอะไรไม่ได้มากดไลค์นะแต่ว่ายังไม่ได้หายจากการติดต่อสื่อสารหรอกจริงๆแล้วแค่เงียบไปนะคะแต่บางความสัมพันธ์อาจจะบล็อกกันเลยก็ได้นะต้องว่าอย่างนี้นะคะแล้วเขาของคุณเป็นใครคะไม่ได้เห็นราศีเมถุน ธาตุลมธาตุไฟขึ้นมานะคะ Judgment คุณต้องการคำตอบ คนคนนั้นอาจจะอยู่ราศีเมถุนราศีเมษก็ได้ พฤษภมังกรกัน The Sun เนี่ย เหมือนมันจะกลับมานะเพื่อนๆ เอาจริงๆความสัมพันธ์นี้มันจบลงแค่ชั่วคราว มันมีเหตุอยู่นะคะ มันมีเหตุอยู่ นะ ทั้งคุณและเขาต่างก็ใจตรงกันแล้วก็ชอบกันนะ ชอบกันแบบที่มันเป็นเหมือนกับแรงบันดาลใจแบบคุยกันแล้วสบายใจอะ แต่พวกคุณก็ยังดู ละล้าละลังอยู่ ยังไม่มั่นใจว่า ความสัมพันธ์มันจะไหลไปในรูปแบบไหนนะคะ นิ่งทั้งคู่อ่ะ ทั้งคุณและเขา คนนึงเป็นคิงเหรียญ คนนึงเป็นควีนเหรียญอ่ะ ที่แบบเฮ้ย ต่างคนต่างนิ่งอ่ะ แล้วเมื่อไหร่จะได้คุยกัน เขาอยู่ในธาตุดินเด่นๆเลยนะคะ แล้วก็มี เมถุน เมษ ธาตุลม ธาตุไฟ ประมาณนี้ ความสัมพันธ์นี้เป็นเหมือนโอกาสดีๆอ่ะ คุณกับเขาเจอกันแบบ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาคุยกัน <laughs> ไม่คิดไม่ฝันว่าความสัมพันธ์มันจะมาอยู่ในรูปแบบนี้ นะ ต้องว่าอย่างเงี้ย เราไปดูซิว่าแล้วเขาจะติดต่อกลับมาไหม เขาจะติดต่อกลับมาไหมเร็วๆนี้ ขอดู1เดือน 1เดือนนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเอานะ เร็วๆนี้เขาจะติดต่อมาหาคุณไหม ดูเป็นข้อๆนะ อย่างที่บอกว่าใบเตยไหลคำถามไปเรื่อยๆนะคะ คิดอะไรออกก็จะถามแล้วก็เปิดไพ่เลยนะ แล้วเร็วๆนี้เขาจะติดต่อมาหาคุณไหม ลืมถือ Oracle Card มาเล่นด้วยเนาะ เร็วๆนี้เขาจะติดต่อกลับมาไหม1เดือน นิ่งทั้งคู่ แอบมองอยู่ แต่ชอบมาก มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย อยู่ไกลกันเนาะ แล้วอีโก้สูงซะด้วย แบบกลัวเสียฟอร์มอะ ถ้าทักมาก็กลัวเสียฟอร์มแต่เสียใจนะ ไม่รู้ว่าเสียใจเพราะอะไร ผิดหวังเสียใจแล้วก็ มีความไม่เข้าใจเหมือนกันอะ เขาแอบมองคุณอยู่อะเขาแอบสังเกตคุณอยู่โดยที่คุณไม่รู้หรอกว่าเขา ให้ความสนใจคุณ เป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องความรู้สึกใดๆอะไรทั้งนั้นคิดอะไรต้องการอะไรไม่พูดไม่ถามอะคิดเองตัดสินใจเองถ้าแบบเข้าใจผิดอะไรคุณเนี่ยโอ้โห กูไม่กลับอะไปไกลแล้วคิดไปไกลแล้วแล้วแบบโอ้โหแอบน้อยเนื้อต่ำใจแอบเสียใจอยู่คนเดียวอะนะ เขาจะติดต่อกลับมาไหมเขาจะลดอีโก้ลดทิฐิของเขาลงไหมคนคนนี้ เป็นคนอีโก้สูงเป็นคนดื้อนะ ดื้อหน้าตีแบบโอ้โหตอนนี้เอาเวลาทุ่มเทไปที่เรื่องของการงานมากๆงานมีอุปสรรคเราก็ต้องหาเงินหมุนเงิน อย่างเงี้ย เปอร์เซ็นต์ ใบเตยให้เปอร์เซ็นต์ให้คะแนนอยู่ที่ 60% นะคะ โอกาสจะติดต่อกลับมาภายในเดือนนี้ประมาณ 60% นะ มันเหมือนกับตัวเขาเองละล้าละลังว่าจะติดต่อมาดีไหมหรือไม่ติดต่อดีเขามีความไม่มั่นใจในตัวเอง เขากลัวจะหน้าแตกหน้าแหกอะไรอย่างเงี้ยติดต่อกลับมาแล้วกลัวเราไม่คุยด้วยเป็นช่วงที่เขาไปฮิวตัวเองไปดูแลตัวเองอยู่นะคะ ถามว่าจะติดต่อกลับมาไหมมันยังไม่ได้แบบเป็นการติดต่อที่เป็นการพูดคุยกันจริงๆจังๆเป็นการเปิดใจอะแต่มันเป็นการเหมือนกับอาจจะถามข่าวถามข่าวว่าคุณเป็นยังไงคุณสบายดีไหมส่งสติกเกอร์มาถามหรืออรุณสวัสดิ์คุณส่งสวัสดีวันจันทร์วันอังคารมาถามคุณหรือเข้ามาส่อง IG เข้ามาส่อง Facebook คุณนะเข้ามาส่องสตอรี่ใน Facebook บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้แบบติดต่อสื่อสารมาไม่ได้แบบถามกันเป็นกิจจลักษณะไม่ได้ทักมาคุยกันจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ยนะแต่แบบตัวเขาเองความคิดในใจคืออยากจะเดินทางมาเจอคุณอยากจะมาเจอตัวเป็นๆแล้วคุยกันมากกว่าเขาไม่ถนัดในการติดต่อสื่อสารผ่านโลกออนไลน์มันทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่ค่อยเคลียร์ใจแล้วชีวิตเขาค่อนข้างวุ่นวายมุ่งมั่นบากบั่นกับชีวิตมากๆเป็นช่วงที่ชีวิตเขาก็ไม่ได้สบายดีอ่ะเขาอาจจะไม่สบายอยู่ในช่วงที่เขารักษาเนื้อรักษาตัวก็ได้หรือแม้กระทั่งการงานเขาว่าอะไรที่เขาเคยมีเงินหรืองานหรือบ้านหรือรถอะไรเนี่ยก็เป็นช่วงที่เขาจะต้องรักษาสิ่งเหล่านั้นไว้ให้คงอยู่ต่อไปเขาไม่อยากสิ้นเนื้อประดาตัวไม่เหลืออะไรเลยเขาก็เลยเอาเวลาทั้งหมดไปโฟกัสที่เรื่องของการงานการเงินหาเงินหางานทำแบบเต็มที่มุ่งมั่นมีอะไรให้ทำทำหมดจริงจังกับการทำงานจนไม่มีเวลามาโฟกัสที่เรื่องของความสัมพันธ์คุณอาจจะคิดไปต่างๆนานาว่าเฮ้ยเขาแอบมีใครหรือเขาแอบปกปิดอะไรเราหรือเปล่าเขาก็มีความลับที่เขาไม่ได้เปิดเผยให้เราได้รู้จริงๆแต่ความลับนั้นเนี่ยมันเป็นได้ทั้งเรื่องของการงานในเรื่องของการในเรื่องของชีวิตมิติอื่นๆที่มันดูวุ่นวายที่มันดูอีลุงตุงนางสำหรับเขาอยู่นี่คือสิ่งที่ใบเตยเห็นนะการันตีไว้ที่ให้คะแนนอยู่ที่ 60% ถ้าเขาจะติดต่อกลับมานะคะมันไม่ใช่การติดต่อกลับมาในการที่แบบว่าจะกลับมาสานสัมพันธ์แต่มันเป็นการถามข่าวถามข่าวกันเฉยๆมากกว่านะแล้วถ้าเขาพูดได้เขาบอกได้เขาอยากจะบอกอะไรคุณคะวันนี้ เขาคิดอะไรในใจแล้วเขาอยากบอกอะไรคุณถ้าเขาพูดได้ ถ้าเขาบอกคุณได้ถ้าเขากล้าพูดกับคุณตรงๆเขาอยากบอกอะไรคุณ ไปดูกัน Empress Queen ดาบ 1 ดาบ 5 ดาบออกมาอีกแล้ว 9 ไม้ เขารู้ว่าตัวเขาเองอะผิด เขากังวลใจแล้วเขาคิดไม่ตกด้วยนะ ในแต่ละวันเนี่ย เขานอนไม่หลับ เขาคิดถึงแต่เรื่องของคุณ เขารู้ดีว่า เขาทำแบบนี้มันไม่ถูกต้อง เขาเสียใจ ที่เหตุการณ์มันอยู่ในรูปแบบนี้ เขาไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้นะคะ เขาอยากขอโทษคุณนะ แล้วเขาก็มีทิฐิมีอีโก้สูงจริงๆ เขาไม่สามารถพูดได้หรือบอกคุณได้ว่า ตอนนี้เขารู้สึกผิดกับคุณมากๆ เขาเสียใจ เขาไม่กล้าพูด เขาไม่กล้าพูด เขาเป็นคนปากหนัก สำหรับคุณเนี่ย คุณยังเป็นคนสำคัญในชีวิตเขาเสมอละค่ะ เป็น Empress นะคะ เป็นควีนดาบของเขาเป็นคนที่เขาให้เกียรติคุณเสมอมา ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ไม่เคยเปลี่ยนไปนะคะ ไม่ว่าสถานการณ์จะเกิดอะไรยังไงขึ้น เขายังคง มีความรู้สึกดีๆให้คุณเสมอ นะคะ ไม่รู้ว่ามีประเด็นปัญหาอะไรกัน แต่เขาอยากจะบอกว่าขอโทษที่ เป็นคนที่ ดีให้คุณไม่ได้ หรือขอโทษที่ดูแลหรือรักษาความสัมพันธ์ที่มีอยู่ไม่ได้ เสียใจนะ เสียใจมากๆ แล้วเขาก็หวังว่าสักวันคุณจะเข้าใจเขา เขายังมองคุณเสมอ ไม่เคยละสายตาเลยค่ะ หวงแหนทุกอย่างที่เป็นคุณ เขาอยากสร้างความมั่นคง อยากมีชีวิตคู่กับคุณ อยากมีคอมมิตเมนต์กับคุณ แต่ตัวเขาเองอะ แค่ชีวิตของเขาอะ ยังทำให้ดีกว่าเดิมไม่ได้เลย แล้วเขาจะเอา ความมั่นคงที่ไหนไปให้คุณ จะทำให้คุณมีความสุขได้ยังไง เขาดูต่ำต้อยด้อยค่าไปเลยนะตอนเนี้ยนะคะ เขาทำได้แค่นิ่ง มอง สังเกต ส่อง หวงแหน แล้วก็ คิดจินตนาการแล้วก็ฝันว่าสักวันหนึ่งเขาคงจะมีโอกาส ได้อยู่ข้างๆคุณได้ดูแลคุณ หวังว่าสักวันคุณคงจะเข้าใจเขา เขามองคุณอยู่ค่ะ เขามองคุณตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะทำอะไร เขาส่องคุณตลอด เขาเสียใจที่ดูแลคุณไม่ได้ แล้วเขาเสียใจที่ความสัมพันธ์มันลงเอยแบบเนี้ย เขาไม่ได้ตั้งใจ แต่ตอนนั้นน่ะ เขาคิดว่ามันคือวิธีที่ดีที่สุดแล้วอะ ที่คนคนหนึ่งจะทำได้นะคะ เขาอยากเป็นคนกล้า อยากเป็นคนที่สามารถพูดทุกอย่างที่รู้สึกออกไปได้ เขาอยากเป็นคนที่มีความชัดเจนให้กับความสัมพันธ์นี้ แต่เขาทำไม่ได้ค่ะ เขาทำไม่ได้ เขาดูเป็น The Fool อะเขามองว่าตัวเองเป็น The Fool เขาไม่ได้ดูแบบยิ่งใหญ่เป็นคิงไม้ เขาเก็บทุกอย่างไว้ในใจหมดเลย ไม่ว่าเขาจะคิด เขาจะรักคุณหวงแหนคุณแค่ไหน ปรารถนาที่จะมีคุณในชีวิตแค่ไหน เขาทำได้แค่คิด แล้วเขาเก็บมันไว้คนเดียว เขาเจ็บปวดค่ะ ทำแบบนี้เขาเจ็บปวดนะคะ เสียใจแล้วก็ ผิดหวังมากๆที่ เขาไม่สามารถเป็น คนที่แบบ ทำแบบให้คุณภูมิใจหรือพอใจในความเป็นเขาได้ เขาเป็นแค่ The Fool เขาเป็นคนที่ยังไม่ได้พร้อมที่จะดูแลคุณ เขาเสียใจนะคะ แล้วก็เจ็บปวดมากๆนะคะ เป็น10ดาบอะ เสียใจเจ็บปวด แล้วเขาก็คิดไม่ตกอะ ว่าความสัมพันธ์มันจะไปต่อได้ยังไง ตัวเขาเองมันดูต่ำต้อยด้อยค่าจังเลย มันดูแบบไม่มีอะไรเลยอะแต่ดูคุณสิ คุณเป็น Empress คุณเป็น Queen of Swords คุณเป็นคนที่เลอค่ามากๆอะ เขาทำได้แค่คิด มันโชคดีแล้วที่เขาได้คุยกับคุณ มันเป็นบุญ มันเป็นวาสนาของเขาแล้วที่เขามีโอกาสได้คุยกับคุณ ถ้า คุณเป็นคู่ของเขาจริงๆ วันหนึ่งเขาคงมีโอกาสได้ดูแลคุณ นี่คือสิ่งที่เขาพูดในใจนะคะ ซึ่งเขาไม่กล้าบอกคุณตรงๆหรอก เฮ้ย เปิดไพ่ไปน้ำตาจะไหลไป อันนี้คือความรู้สึกที่ใบเตยสัมผัสได้นะคะ ขอพูดแบบนี้แหละนะ ปกติก็ไม่ค่อยละเอียดในเรื่องของการอ่านไพ่ในด้านของความรักเท่าไหร่ แต่วันนี้ที่รับรู้พลังงานจากเขา เขาก็ไม่ได้ดีใจหรอกที่เขาหายไปที่เขาเงียบไป เขาก็มีเหตุผลของเขาที่เขาไม่สามารถพูดหรืออธิบายให้คุณฟังได้แค่นั้นเองนะคะ โอเค แล้วตัวเราล่ะคะ ควรจะทำยังไงต่อไป ขอคำแนะนำให้เราหน่อย ทำไมใบเตยเศร้าจังเลยอะคะ รู้สึกเศร้ายังไงบอกไม่ถูก น้ำตาจะไหล มันมีอะไรแบบจุกๆอยู่ที่คอ คำแนะนำสำหรับคุณวันนี้นะคะ ก่อนจบคำทำนาย คุณ อย่าซีเรียส อย่าหนักใจ อย่าแบกโลกทั้งใบไว้คนเดียวนะคะ มีสตินะ แล้วก็ เปิดใจให้อภัยตัวเอง ให้โอกาสตัวเองได้พูดคุยกับคนใหม่ๆบ้าง ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆบ้างนะคะ วันนี้ถ้าความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ได้ตอบโจทย์เรา เราคุยแล้วเรารู้สึกว่าเราเสียใจ เรา toxic เราไม่รู้ว่ามันจะไปต่อยังไง กลับไม่ได้ไปไม่ถึง ไม่เป็นไรนะคะ วางความสัมพันธ์นี้ไว้ก่อน แล้วเริ่มต้นใหม่ซะ ให้อภัยเขานะคะ ให้อภัยตัวเองแล้วก็ รักตัวเองมากๆนะคะ จงมีความสุขที่ได้รัก และมีความสุขที่ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ บุญที่ทำมาร่วมกัน มันถึงระดับไหนคุณกับเขาก็คงจะได้วนกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ไม่ช้าก็เร็ว ดูแลตัวเองให้ดีค่ะ กลับมาโฟกัสที่ใจตัวเองอีกครั้งนะคะ แล้วคุณจะไปดึงดูดเอารักแท้ โซเมทหรือเนื้อคู่ของคุณเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งนะคะ ความรักมันยังสวยงามเสมอสำหรับคุณนะคะ ให้อภัยค่ะ แล้วลดอีโก้ลดทิฐิลงซะ เปิดใจกว้างๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆที่เลือก เอ้ยไม่ต้องเลือกสิ เราเปิดแรนดอมเนาะ ขอให้เพื่อนๆที่เลื่อน ต้องว่าอย่างนี้ เลื่อนเข้ามาเจอคลิปนี้วันนี้นะคะ ได้รับข้อความดีๆ แล้วก็ขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ขอให้คุณได้เจอคนที่รักคุณจริงๆ คนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณ โซเมทของคุณนะคะ ในเร็ววัน แล้วถ้าคนคนที่หายไป เป็นคู่ของคุณจริงๆ ขอให้เขากลับมาเคลียร์ความสัมพันธ์นี้โดยเร็วนะคะ เจอกับใบเตยคลิปหน้านะ วันนี้ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้ ขอให้เพื่อนๆมีความสุข แล้วก็คิดหวังสิ่งใดนะคะ ขอให้สมหวังสมปรารถนาทุกๆประการ ขอให้มีความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นกับคุณอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ